กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย คนไกลบ้าน CHANNEL เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วเด้อพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับสาวน้อยคนเก่าคนเดิม ซึ่งตอนนี้สาวน้อยก็อยู่ อ่า ถนนจันทน์ ซอยยี่สิบเอ็ดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่บรรยากาศเนาะ บรรยากาศแถวถนนจันทน์เนาะพี่น้อง สิบอกไว้เลยว่า อาหารการกินหลายแฮงพี่น้อง ถนนจันทน์โอ้เบิ่งคนขายผัก แถวถนนจันทน์เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ตามทางนี่แบบ มีอาหารการกินหลาย มีของกินหลายเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกไว้เลยว่าของกินหลายตามถนน นี่อันนี้ก็สิเป็นร้าน อู้มะม่วงเบาบ่ อืม มะม่วงเบา ของกินหลายแฮงพี่น้องนี่บรรยากาศ สาวน้อยกำลังมาจากร้านข้าวต้มเป็ดเนาะจ้ะ ไปหาหมู่มาแต่หมู่เพิ่นบ่ว่างเพิ่นขายของ ขายของดีดีพี่น้อง หมู่ก็บ่มีเวลาเว้านำแหมอืม กินแล้วก็เมือจ้ะ บอกไว้เลยแถวนี้อาหาร ของกินหลายแฮงพี่น้อง ถนนจันทน์นี่ ตามทาง เบิ่ง วันนี้ทรงสิมีงานแท้พี่น้อง นี่เพิ่นติด ดอกไฟ ดอกไฟสวยงาม นี่ อันนี้ก็จะเป็น ขายไส้กรอก ไส้กรอกน่ากิน นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็ขายผัก บอกไว้เลยอยู่แถวนี้บ่อึดแนวอยู่แนวกินพี่น้อง อ๋อ
อร่อยระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมถึงเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ที่บริเวณข้างตลาดสะพานสามตรงข้ามจันทร์
อันนี้มันเป็นงาน อ๋อ
สิบแปดทับสี่ เขตสาทรกรุงเทพร้านค้าสนใจพื้นที่ค้าขายติดต่อได้ที่คุณโอ
โอ้
ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า แปดคุณเจนศูนย์เก้าสามเจ็ด
อ๋อมันมีงานตัวนี้พี่น้อง
เก้า สาม ห้า สาม เก้า หนึ่ง ประสานงานโดยมิตรทางซับ การบอลลูนแฟนตาซีอาหารอร่อยในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ณบริเวณข้างตลาดสะพานสามตรงข้ามจันทร์ สิบแปดทับสี่ เขตสาทรกรุงเทพภายในงานพบการโชว์ร้านค้าจัดมหกรรมสินค้าราคาถูกทั้งของกินของใช้ของฝากมากมายอาหารอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังออกร้านเต็มพื้นที่พร้อมนั่งชิวๆบรรยากาศดีๆกับเพลงเพราะๆแจกฟรีคูปองเงินสด
โอ้โหปลาหมึก ปลาหมึกไข่พี่น้อง ไม้ละสิบบาท ของกินหลากหลายเลย
ยี่สิบ บาทไปแลกซื้อสินค้าภายในงานได้ทุกชนิดชมโชว์บอลลูนแฟนตาซีสนุกกับสวน
ยำหอยนางรมค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ หัวหอย ไม้ละยี่สิบบาทค่ะทุกคน อันนี้ไข่ปิ้ง อันนี้ กล่องละร้อยค่ะ น่ากินมาก โอ้ พี่น้องจ๋า ไก่น่ากินมาก หมู ซี่โครงหมู เฮ็ดแต่แนวเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้โห เฉาก๊วย แก้วละสามสิบห้าบาท น่ากินมาก
ก็ ระบายกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่มีแล้วเราสมควรเอาไหม ไม่น่าเอานะ จริงๆแล้ว ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย ฟังเพลงเก่าๆนะของคุณฟอร์ดศักดิ์ชัยสักเพลงแล้วกันนะคะ ก็ ที่
เสื้อตัวละร้อยอ่ะพี่น้องค่ะ ตัวละร้อยสวยงามมาก โอ้โห น่ากินมาก ปลาปู แซ่บคักแซ่บคัก คนละยี่สิบบาท
สดใหม่ทุกวันทุกอย่างนะจ๊ะ
จับเนื้อผ้าหนูดูก่อนได้นะคะ เป็นผ้านำเข้าค่ะใส่สบาย
ไม่เยอะแถมอร่อยด้วย
ด้านหน้าเลยค่ะ จ้า รวยๆสุขภาพ วันนี้ค่ะคนสวย ถ้าใครใจแขนสั้นขาสั้นด้านนี้เลยลองจัดเนื้อผ้าที่ดูก่อนได้สบายค่ะ
เห็นบ่ทุกคน อยู่นี่มีงานเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ วันนี้สิมีงานแต่ปกติกับถนนจันทน์น่ะ สิมีของขายแบบอาหารการกินหลายแฮงพี่น้อง สุดทางเลยแม่พี่น้อง เออ ของกินหลายแฮง ปกติถนนจันทน์ แนวกินบ่อึดบ่อยาก ปลาทอด ยี่สิบห้าบาท ยำ นี่ บ่อึดพี่น้องเอ้ยของกิน โอเคพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย